ไป
ใช่ไหมเพื่อน
ไปตึกขวานะฟาร์มเสร็จแล้วก็ move ไปฝั่งขวานะขยับไปอ่ะ
จะไปน้องชายในจอน รู้จักป่ะเพื่อน
อะไรนะ
น้องชายในจอนรู้จักป่ะ
รู้จักน้องชายเจลเลย
<chuckles>
มึงผิดเรื่องมั้ยเนี่ยบอล
<chuckles>
ถูกแล้วไอ้สัส
โอ้พี่ชาย
กูมากับยังกูเว้ย
อะฟู ฮะบอล
เออ
<laughs> เสียงใสเหรอ
กูมากับยังกูเว้ยไอ้น้องชายในจอน
ไป คือของมันน้อยอะถ้าเรามาสี่มันแย่งกันฟาร์มมันต้อง ฟาร์มเสร็จก็ต้องขยับไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่ใช่ ต้องสูบอ่ะมันหิว ใช่ป่ะ เอ้ยมีตัว ฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้าม
เห็นแล้ว เอ้ยมาแล้ว
แรงแบบ ล็อกหลายกระบอกเกิน
ว่ามันต้องมีทีมว่ะพวกที่นี่ไม่ค่อยมาเดียวหรอก
มีน่าจะมี
มันออกแล้วนะ
เป็นไอ้โง่มาคนเดียวเหรอ
ยืนเดี่ยว
ไปตึก5 ชั้นอีกป่ะบอลล้างแค้นป่ะ
ไปดิไปดิ ลองมา
มาเยอะมาเยอะแล้วห้ามหน่อยเร็ว
หายได้ลั่นเม็ดเดียว <chuckles>
ไปดิ
กลาง
เฮ้ยแต่ขึ้นสะพานได้นะ
อาพาแล้วไปกดหัวพวกนี้ได้
เออไปกดยิงด้านล่างอ่ะ อันนี้คือเดี๋ยวขึ้นสะพานแตก
มาแล้วนะ
แก๊งเกงช้างโซโล่ ไม่ตายว่ะ
เริ่มเลยลิง
โอ้ซิกปะตะปะตะไป
เจ็บ
บนหัวมีนะ
ติ
โอเค มึงแฮกเหรอ
มีปะ
โอ้
<chuckles>
มีป่ะ
ไอสัตว์เอ้ยพี่โม อยู่ตรงนี้
ได้ยิงไง
ทันไม่ทัน
กูว่ากูไม่เจอซิกมา
เฮ้ยสามตัวเลยวะ
2-3 ตาแล้วนะเจอแต่คนอื่นใช้ซิกยิงกูอะ
หลังนี้ด้วย
บอลกูเจอเอ็นบอลเอาอ่ะ
ดิมาดิมาดิไอ้เหี้ย รูนแล้วก็ต้องรูนให้สุดไอ้สัตว์มาดิ
นี่กูอยู่เนี่ย
รูนแล้วต้องสูไอ้สัตว์ให้สุดไอ้สัตว์มา
มันวิ่งกันมาแล้วนะเห็นปะมุมนั้นใครเห็นปะ เขาจะ โว้ย เข้าตึกไหม ตรงนี้ไม่มีอะไรฟาร์มอะไปปะ
ดีกว่า ไม่มีของเฮ้ยบ้านลอยบ้านลอยนี้
มันตามหลังเรามาเหรอ
อยู่ตรงไหนอะ
มันฟาร์มนี้นี่กำลังข้ามเห็นปะ
เอ้ายิง โอ้กระตุก้
โอ ยกระตุก
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเออ
สัตว์กระตุกผี เออ AN นายจอนไง
ดูบ้านด้านล่างนี่ เป็นไงบ้างสถานการณ์
เลย ไม่โผล่เลยวะ
มัน
เห็นเลย
มันไม่มีของเฮ้ย
อันเธอมาแล้วปืนใคร เฮ้ยปืนลูกรักกูมาแล้วบอล
น่าจะสะพานฝั่ง หลังนี้อีกตัวนึง
ค้าง
กลางกลาง กลาง
มอน ปืนลูกรักกูมาแล้วบอล
ไอ้ สัตว์
M16 M16 กู
เออไม่มีคำว่าจริงจังกันแล้วแหละไอ้สัตว์
มาสิก็มาสิ เฮ้ยได้ยินมันยิงปะแถวเนี้ย
ยิงกันไปเพื่อนเดี๋ยวกูฟาร์ม
มันชุบยังไงวะทำไมมันถึงวะ
ฟาร์มเลย
กระสุนไม่มีเลยเหลืออยู่21
เฮ้ยอ้อมได้ปะเข้าตึกแดงนั้นหลังเนี้ยมีคนหนึ่งอะ
ได้เดี๋ยวกูไปให้เดี๋ยวกูไปให้ฟาร์ม
เดี๋ยวกูรอตรงนี้
ผมลองเอาเอ็มไปยิงหัวมันอยู่
ถอยนู่นละ
ไป แทง รับเพื่อน ไม่มีใครยิงหัวมาเลย
วิ่งแล้วเห็นปะ ว่าต้องมีงุนงิดอะอยู่ช่องนี้
โดนเคาะยังหงุดหงิด
เออ ตายสองตรงนี้ตัวนึงทางเขียวทางเขียว
มาโดน มาตึกเว้ย
ไปละ
เดี๋ยว พัดตายไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่
โหยบอลกูยิงไป400 damage
โอ้ยเหี้ยตึกเต็มเลยสัตว์
ตึกไหน
ตายสองเข้าไปเลย
ช่างมันช่างมัน เฮ้ยวงมานี่เฮ้ยทางนี้มีคน
สะพานฝั่ง
กระสุนหมดไอชิบหาย
ต่อยได้ปะต่อยได้ปะ
ถอยถอยถอย มันอยู่หน้ากูคันนี้ เฮลเฮล ด่วนๆมานี่เลย
ไปรถโรงพยาบาลแล้ว
ใช่ใช่ใช่ ผู้หญิงผู้หญิง
โอเคโอเค
นอนกินขามันได้ปะ ผู้ไม่เห็น สองตัวเออผี รถ หลอนไปแล้ว
แบบไปนะ
ทำไมมันยิงไม่ทะลุ
อยู่ไหน
น้ำพุ่งหีขอแม็กหน่อย
<laughs>
น้ำหีพุ่ง
หมวก หมวกอ่ะหมวก
แล้วกูเก็บซกปืนแล้วตอนนี้กูหิว ไป
มีหมวกนะเออเก็บมาให้
วงไปวงไปวงไป
โอเค โอ้ยบอลเอ้ยกูช่องบั๊กว่ะเพื่อน
ฝั่งนู้น
DX กูบั๊กว่ะทำไงดีวะ
โอ้ ต้องให้ผีตีอ่ะ
ให้ผีตีก่อนนะ
ต้องตายเยอะอ่ะ
แล้วเอาหมวก
ให้มันต้องตายเว้ย
เดี๋ยวเอาตายตรงนี้อย่าตายตรงกลางนี่ มาชุบหน่อยนะ
ตายที่เซฟหน่อยเพื่อน
กินกู ตรงซ่องนี้เลย
ไหนนะต้องซ่องเหรอ เดี๋ยวดักด้านหน้าให้ก่อน
ข้ามไปเลยข้ามเลยสองคนอะข้ามไปเลย
เอ้ย
ยิงผีข้างหลังนะ
ผี
อังกิวไปเลย
ใครยังไม่ได้กล้องเทพครับ
หาแม็กเอเค ยัง
ผมเอาก่อนเลยเอาก่อนเลย
ไม้เก็บไม้เก็บไม้ก่อน เมืองล่างจะขึ้นมาแล้วหรือยังวะกูว่าเนี่ยต้องวิ่งพร้อมกันอ่ะเสี่ยงอยู่
โอเคแม่งบักละ
กล้องดักตรงมุมเลย
มีโอกาสที่เราจะโดนแล้ว
กำลังกลับขึ้นไป
มา
มีของแต่งอะไรเสริมอีกวะหมดยัง
ผมว่า ไอ้พวกตึกไอ้
กูใช้ไม่ได้กล่องในกล่อง
ลานจอดรถแม่งตามตูดเรา
ใครเอาหมวกวะ นี่
ใช่ไหมกล้องหมวกเหลือใครเนี่ยไอ้นี่หมวก
นี่หมวกเฮล ไปเลยไปเลย airdrop ตกนี่เดี๋ยวรอเก็บ
ผมว่าลานจอดรถแม่งตามตูดเรา
ดักตรงนี้ก่อนดิดักตรงนี้คนหนึ่ง บอลเก็บเลยก็ได้ใครก็ได้เก็บเลยแบ่งยาแบ่งไม้กัน
ได้
คือเราไปช้าๆก็ได้ยังไงเราก็แบบช้าแล้วตอนเนี้ย
เราไม่ทันแล้วเว้ย กำลังคิดว่าตรงนี้จะมีคนมาดักแล้วหรือยังเนี่ย
เฮ้ยนี่เคาะได้ปะ เดี๋ยวรอ
ได้
ลงลง
มึงพร้อมแล้วบอก
อ่ะเคาะเลย ไปไกลน้องตัวหนึ่ง
โคตรเจ็บเลยเพื่อน สามตัวที่
พวกกัน
กันป้องกันที่เต็มที่
หลังยังไม่เห็นนะครับ
เอากระเป๋า
มีไอ้ดรอปนี่อะไรวะไม่ตกท้ายวะ
ยา
ผมยิงกูใหญ่เลยวะ
ข้างล่างมีผีวิ่งนะตรงนั้น
ตามผมมามียา ใครมาเก็บยานี้หน่อย
มา
ไม่คิด
บอลไม่มีฟอร์ดกิฟเหรอ
ไม่มีเพื่อนกูใช้ไม่ได้
บอลเล่นอะไรอ่ะ
AN
โห มีแม็ก30ป่ะบอลเอามาเยอะๆดิ
มี
เอาแม็ก AK ไปเอา
เอาแม็ก AK ไปเดี๋ยวกูทิ้งนี้หมดเลย ไอ้มีสโคปเทพบ้างปะเหลือปะ
ไม่เหลือ
หมดแล้ว
ให้กูดูท้ายก่อน
ไปเคลียร์ท้าย
วงอยู่กับเราแล้ว
รถวงทางเราได้บอลต้องขึ้นมานี่บอล
เล่นได้อีกนาน
ต้องขึ้นมานี่
โอเค
ไปเลยใช่ไหม
ไม่ที่เหลือรอนั่นเลยก็ได้
เดี๋ยวขึ้นไปเล่นให้
เฮ้ยบอลอยู่นี่แหละเพราะว่าถ้ามันวิ่งออกมาเรายิงนี่ วงเราได้เปรียบนะเดี๋ยวกูดูท้ายให้บอล มึงดูตรงนี้ไว้นะ
ต้องแยกดูท้ายดูหน้า
เดี๋ยวดูตรงนี้ เดี๋ยว ดูนี่ให้เดี๋ยวดูนี่ให้
ยืนแบบเนี้ยโอเคแล้วกระจายกันสี่มุมอ่ะ แต่เต้กับไกด์ต้องดูข้างหน้าช่วยกันนะ
โอเคโอเค
แต่ฝั่งนี้ผมอะโผล่อะรีบเรียกเพื่อนเลย
ไอ้เชี่ยเอ้ยมันกระปืนมันกระจายว่ะเล่นฟาร์มาสหรือซิกดีไว้ครับ
แต่ว่ากูว่าน่าจะครบแล้วนะเว้ยเพราะว่าไอ้ลานจอดรถ4แล้วตรงนี้3เป็น7รวม
กล้อง
นี่
เรา4เป็น 11
มันจะมาขึ้นสะพานแล้วมันอยู่ช่องกลาง
ไอ้โทร
บอลกลับไปช่องกลางเลยก็ได้ไปช่วยเพื่อน
เนี่ยมันจะมาเนี่ย
เดี๋ยวกูดูหลังกูจะดูแบบสุดท้ายเลย
กูมองว่าน่าจะครบละ
ไปอยู่ตรงนี้บอลไปอยู่ตรงนี้ที่กูยืนรอบแรกอ่ะ
โอเค
กูค้ำตัวหลังก่อนกูกลัวคนมาปีนให้
มันวิ่งเข้าตึกเนี้ยครับ
โอเคตึกหน้าใช่ไหม
วิ่งตึกกระจกสองตัว
โอเค
โดดลงมาหนึ่ง จะขึ้นสะพาน สองตัว
ตัดได้นะ
สามตัว
ตัดได้ตัดก่อนเลย เอาแล้ว
โอ้มีสไน
สไนด์ด้วย
ในด้วย
ออกขวาทันปะวะ
ยากเลย
สไน
ยืนตรงกลางเลยยืนตรงกลางเลยไม่ต้องขยับแล้วยืนรอเลย ถ้ามันปีนหลังผมก็ยิงได้ ยืนรอเลย ยืนรอเลยยืนรอเลยให้มันวิ่งเข้ามาชาร์จเดี๋ยวผมช่วยยิง ยืนรอเลย
หัวทะลุนะนั่งแบบนั้นอ่ะหัวทะลุ
ซ้ายซ้ายสไนวะขวา ขวาเข้าแล้ว ก็ทำไมมันไม่ยิงกันเลยวะ เหี้ย
<laughs>